ก็ถ้าพูดคำประโยคเด็ดๆก็คือว่า you know I'm back สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราก็จะมารีวิว หนังที่ผมเพิ่งไปดูมาจากโรงเลยนะครับ ก็คือเรื่อง Tenet นะครับ Tenet นะครับ เป็นหนังของผู้กำกับคริสโตเฟอร์โนแลนนะครับ ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่ก็เป็นหนังแบบ มีข้อมูลน้อยมากสำหรับหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่มีข้อมูล แบบแทบไม่ปล่อยข้อมูลมาให้เราเลยอะนอกจากตัวอย่างนะ แล้วก็ทฤษฎีต่างๆอะไรของหนังมันก็ดูแบบ ดูยังไงอะ มันก็ดูแบบก็ต้องใช้หัวสมองในการดูประมาณหนึ่งต้องแบบเป็นคนแบบ ดูหนังสายนี้มาประมาณหนึ่งอะถึงจะเข้าใจนะครับ ไอ้เจ้า Tenet มันคือไอ้มันเหมือนกับกระจกอะเออผมผมว่ามันเปรียบเทียบมันเหมือนคล้ายๆเรามองตัวเองอีก เป็นกระจกอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ ผมว่ามันมันก็ไม่งงมากนะเอาจริง มันไม่งง ไม่งงเลย แต่ที่มันงงคืออะไรรู้ไหมคือภารกิจของมัน เออภารกิจไอตอนที่ประมาณช่วงกลางๆเรื่องกับท้ายเรื่องเนี่ยผมผมจะจะแบบตามไม่ค่อยทันแล้วนะช่วงนั้นอะ มันจะคิดตามไม่ค่อยทันอะมันแบบ มันมันเร็วอะตัวละครมันพูดเราก็พยายามตั้งใจฟังนะมันก็ บททำให้ มันไม่น่าดึงดูดที่เราเราจะดูมันอะบทในหนังอะนะ ผมยังเฉยๆกับตัวละครเรื่องนี้นะ มันไม่สามารถแบบ น่าจดจำต้องใช้คำนี้แต่ Robert pattinson อย่าไปคาดหวังว่าแกจะออกมาเยอะนะแกไม่ได้ออกมาเยอะ เอ่ออารมณ์ประมาณตัวละครในหนังเรื่อง Inception คนที่เป็น คนที่เป็นนางคนที่แสดงโดยโจเซฟกอร์ดอนเลวิตอ่ะเดี๋ยวอารมณ์ประมาณเหมือนคนเนี้ยในเรื่อง Inception ครับ จอห์นไอ้แกชื่ออะไรตัวตัวพระเอกอ่ะเออแกก็เล่นดี ไม่ไม่เชิงเป็นคนซีเรียสร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนอันนี้เนี่ยเหมือนเจมส์บอนด์ แกเหมือนเจมส์บอนด์มากเลยระหว่างดูนี่มันจะมีความเหมือนหนังเจมส์บอนด์ด้วยนะเออผมดูนี่ผมคิดเลย นี่แม่งเจมส์บอนด์ชัดๆเออ ไม่ใช่ตัว Robert pattinson นะ Robert pattinson แบบ บทจืดบทก็จืดอยู่ โดนเอ่อจอห์นเดวิดแกแย่งแย่งเอ่อแย่งซีนไปนะต้องใช้คำนี้ ตัวร้ายก็น่ากลัวนะเรื่องนี้ตัวร้ายแสดงโดยเคนเนธบานาร์ด เป็นนักแสดงที่เป็นผู้กำกับด้วยแล้วแกก็ แกแบบ ผมว่าแกทำหนังอะ ดีบ้างไม่ดีบ้างลองบอกไงแกกำกับเรื่องทอภาคแรกอะ คนที่เป็นตัวโกงเรื่อง Tenet กำกับทอภาคแรก แล้วถ้าเรียงลำดับความชอบนี่ผมน่าจะชอบเอ่อภาพยนตร์สั้นของโนแลน ที่ชื่อเรื่องว่า doodlebug นะครับมากที่สุดละ พี่จับทฤษฎีได้นะแต่ไม่เต็มร้อยผมผมมันรู้ พอพอเข้าใจแต่แต่ไอตอนที่มันแต่ตอนที่มันไปทำภารกิจกันอะเออผมไม่เข้าใจผมงงมากเลยช่วงนั้น คนดูประมาณเออ สี่ สี่ห้าคนไหมก็เกือบสิบเกือบสิบแต่ไม่ถึงสิบครับ เต็มสิบให้เท่าไหร่ครับสักแปดคะแนนไปสักแปดคะแนนนะ หนังเรื่องอื่นผมชอบมากกว่ามีมี memento ก็น่าจะชอบมากกว่า แต่เรื่องเนี้ยที่มันที่มัน ที่มันโดดเด่นเลยไม่แพ้กับตัวหนังเลยคือซาวด์แทร็กนะครับไม่ได้ผู้ประพันธ์ฮันส์ซิมเมอร์มานะแต่ คนทำซาวด์แทร็กนี่น่าจะคนอื่นแหละเสียงดนตรีมันเข้ากับหนังมันเป็นแบบมันแบบเป็นแนว synth-pop แนวแบบ เอ่อแนวเอ่อ synth-pop อ่ะเออชอบชอบ ดนตรีโอ้โหผมขึ้นมาโอ้โหกูกูว่าหนังเรื่องนี้แม่ง เสียงดนตรีล้ำเกินตัวหนังอ่ะ <laughs> ใช้คำนี้เลยนะครับการถ่ายก็เป็นหนังโนแลนครับเราดูแล้วก็รู้เลยว่าเป็นหนังโนแลน นักแสดงก็เด่นดีบทก็อาจจะมีปัญหาบ้างนะครับ มันงงเกินไปอ่ะเออ เออโนแลนนี่จะตรงข้ามกับไมเคิลเบย์แล้วนะไมเคิลเบย์นี่จะเอาบทมา ดูยากมาทำให้เป็นดูง่ายแล้วมั่วด้วยนะแต่สำหรับโนแลนเอาเอาบทที่ยากอยู่แล้วเอามาทำให้ดูยากขึ้นมาอีกนะ ทำให้มันปวดปวดสมองเลย สิ่งที่ผมประทับใจเลยคือวิธีการถ่ายทำ วิธีการถ่ายทำของหนังเว้ย มันจะทำแบบบางอย่างเคลื่อนไปหน้าบางอย่างถอยหลังอันนั้นมันถ่ายได้ไงผมว่ายังงงอ่ะ กลับมานั่งคิดก็ยังแบบมันก็ถ่ายได้ไงมัน บางอย่างถ่ายไปหน้าบางอย่างถ่ายไปหลัง เท่อะถือว่าเจ๋งอ่ะ อย่าใช้ความเข้าใจใช้ความรู้สึกเออ เออใช้ความรู้สึกกันแหละ ไม่ต้องเข้าใจมันหรอก แต่แต่ผมอยากให้โนแลนถ้าเรื่องต่อไปนะถ้าโนแลนทำอยากให้แกทำประมาณแบบเหมือน Dunkirk อีกรอบนึงนะครับ ผมอยากดูอะไรที่มันง่ายๆแต่มันทรงพลังแบบ Dunkirk ไอ้นี้มันมันเล่นกับ ความคิด Inception อ่ะบอกตรงว่าผมดูรอบเดียวผมเข้าใจนะครับ แต่แต่เรื่องแต่เรื่องนี้มัน มันงงอ่ะ <laughs> มันงงในภารกิจครับ ผมถามพี่เอาโรงหนังที่อยู่แถวบ้านผมแกบอกโอ้โหมันก็ ใช้ความคิดประมาณนึงอ่ะเออดูก็ต้องเขาดูใช้ความคิดประมาณนึง เรื่องนี้ดันกับ Dark Knight ชอบอะไร The Dark Knight ครับ <laughs> The Dark Knight อยู่แล้ว The Dark Knight มันหยิบมันดูหลายรอบมันยังแบบเออ มันยังสนุกทุกทุกคำพูดทุกอะไรอ่ะ The Dark Knight ไม่ ไม่เบื่อไม่อืดไม่อะไรเลยนะชอบ The Dark Knight มากกว่า มันมีเรื่องคาใจไหมสำหรับเรื่อง Tenet นี่ผมบอกเลยว่ามีนะครับ มีแน่นอน หนังโนแลนมันต้องมีอะไรคาใจไม่งั้นคนจะออกมาบอกว่ามึนมึนงงงกันล่ะ งงอยู่แล้วหนังเรื่อง Tenet เนี่ยมันมันคือหนังงง มีข้อดีข้อเสียนะหนังเรื่องนี้ แต่ส่วนมากข้อดีจะเยอะกว่าอยู่ละ เออแต่แต่อยากให้โนแลนถ้าเรื่องต่อไปนะอยากให้โนแลนทำแบบอะไรที่มันกลับไปเล่นง่ายๆเล็กๆแบบพวกเออ Dunkirk แบบ แบบอะไรอะแบบ memento อ่ะเออ นะครับ งั้นไปแล้ว ไว้เอามาทำคลิปรีวิวอีกรอบนึงนะ โอเคไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วย